การณ์ของการติดเชื้อเนี่ยมันเริ่มลดระดับลงมาจริงๆ
ค่ะ
คืออย่างน้อยมันไม่พุ่งกลับขึ้นไปเป็น สองหมื่น
อืม
มันอยู่ที่ระดับประมาณสัก หมื่นแปดพัน แล้วก็ หมื่นเจ็ดพัน ถึงกระนั้นตัวเลขคนเสียชีวิตผมต้องใช้คำว่ายังสูงอยู่จริงๆนะฮะ สูงในขณะที่ประกาศออกมาเมื่อเช้าที่ผ่านมาตัวเลขวันเสาร์ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับ ผู้เสียชีวิตน้องไบรท์
สองร้อยเก้าสิบสองคนค่ะ
สองร้อยเก้าสิบสอง คนนะฮะก็เรียกว่าเกือบเกือบจะสามร้อย
สูงมากนะคะ ค่ะ
ขณะที่คนติดเชื้ออย่างที่บอกนะครับว่าทรงๆนะฮะ
หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ คนค่ะ ตัวเลขวันนี้นะคะ
ส่วนคนที่ได้กลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านหรือหายป่วยอันนี้รวมกันก็แล้วกันมีทั้งหายมีทั้งกลับไปรักษาตัวต่อเนี่ยนะฮะ
สองหมื่นกับห้าร้อยสามสิบห้า คนค่ะ
ท่านผู้ชมครับณขณะนี้เดือนสิงหาคมผ่านมาจนถึงตอนนี้ยี่สิบแปดวัน อีกสามวันจะมีการคลายล็อกเป็นครั้งสำคัญในรอบหนึ่งเดือนกว่าๆ แต่เดือนสิงหาคมยี่สิบแปดวันเรามีคนเสียชีวิตติดเชื้อติดเชื้อแล้วเสียชีวิตเนี่ยทะลุ
หกพัน คนแล้วค่ะ หกพัน กับ ยี่สิบสอง คนนะคะ
ยี่สิบแปดวัน หกพันยี่สิบสอง ชีวิต ขณะที่เฉพาะยี่สิบแปดวันเดือนสิงหาเนี่ยติดเชื้อแล้วเนี่ยน้องไบรท์
ห้าแสนหกหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบ คนค่ะ
นี่ผมดูเฉพาะยี่สิบแปดวัน ถ้าไปดูประเทศไทยตั้งแต่วันแรกมาจนถึงขณะนี้เลยเนี่ยนะฮะ ตัวเลขก็ออกมาติดเชื้อรวม
หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบห้าคน
หนึ่ง เสียชีวิต
หนึ่งหมื่นกับแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าคนนะคะ
ถ้าตัวเลขเฉลี่ยเป็นอย่างนี้พรุ่งนี้จะมีคนเสียชีวิตทะลุ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันคน
คน ขณะที่ตัวเลขของการหายป่วยกลับบ้านหรือคนที่กลับไปรักษาตัวต่อที่บ้าน ถ้าเทียบกับคนติดเชื้อใหม่ กราฟในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมาท่านผู้ชมจะเห็นว่า คนติดเชื้อใหม่น้อยกว่าคนได้กลับไปรักษาตัวต่อหรือหายป่วยที่บ้านเนี่ย เป็นระยะเวลาแล้วก็เป็นกราฟแบบนี้
ค่ะ
แปลว่าถ้าเป็นอย่างนี้ ระบบของการดูแลผู้เจ็บป่วยผู้ติดเชื้อซึ่งสงวนเอาไว้สำหรับคนสีแดงแล้วคนสีเหลือง ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
จะเห็นนะว่า ติดเชื้อใหม่ มันน้อยกว่าผู้ที่ได้กลับบ้าน ตัวเลขอย่างนี้ก็แปลว่าในโรงพยาบาลก็จะมีการ เอาเตียงที่มีอยู่เอาไว้สำหรับคนที่จำเป็นเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ถึงกระนั้น เราก็ต้องคาดหวังใช่ไหมน้องไบร์ทว่า เออถ้ายังมีเล็ดลอดอยู่ตามจุดต่างๆ ผมกับน้องไบรท์กับทีมงานเรื่องเล่าเช้านี้เนี่ยพยายามที่จะประสาน กับทางด้านกรุงเทพมหานครก็ดี หรือสปสชก็ดี เพื่อจะเอาท่านเหล่านี้คือพอมันว่างบ้างเนี่ยน้องไบร์ท คนอายุเยอะๆเสี่ยงใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ที่จะให้อยู่บ้านรักษาเป็นแบบ Home Isolation
คือถ้าอยู่ที่บ้านออกซิเจนตกมีอาการไออย่างหนักกินอะไรไม่ได้ ไม่ควรจะเป็น home isolation ใช่ไหม
ใช่ค่ะ คนเข้าระบบ
คือพอถ้าพอท่านพอมีที่ทาง เอาคนเหล่านี้ กลับเข้าไปอยู่ในระบบไหม
ค่ะ
อันนี้เป็น ความคิดความเห็น อยากจะเสนอกับผู้ที่